40 วันแห่งชัยชนะ วันที่ 24 ข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าจะระแวดระวังทางของข้าพเจ้า เพื่อข้าพเจ้าจะไม่ทำบาปด้วยลิ้นของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะใส่บังเหียนปากของข้าพเจ้า ตราบเท่าที่คนอธรรมอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า สดุดีบทที่ 39 ข้อ 1
ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานส่วนตัวด้วยกัน สารภาพกับพระเจ้าที่บ่อยครั้งคำพูดของเรา ทำให้คนอื่นไม่สบายใจ ทำให้เกิดความหมางใจ หรือก่อให้เกิดความแตกร้าวภายในครอบครัวและในคริสตจักร สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่ง ขอพระองค์ทรงยกโทษแก่ข้าพระองค์ ในเรื่องของคำพูด หลายครั้งที่ข้าพระองค์ได้สร้างความทุกข์ใจแก่คนรอบข้าง ด้วยคำพูดที่ไม่ยั้งคิด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆในที่ทำงาน คนในครอบครัว หรือพี่น้องในคริสตจักร ขอพระเจ้าทรงช่วยข้าพระองค์ ที่พูดสิ่งที่เป็นพร ช่วยข้าพระองค์ที่จะพูด สิ่งที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่คนรอบข้าง ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หัวข้อต่อไปขอพระเจ้าประทานให้เรามีความคิดในเชิงบวก ในการใช้วาจาที่ชื่นชมยินดีกับผู้อื่น สาธุการพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ผู้ทรงอยู่เหนือความคิดจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์มีชัยเหนือความคิดในแง่ลบ ให้ข้าพระองค์สามารถใช้วาจา เพื่อชื่นชมยินดีกับผู้อื่นด้วยความจริงใจ ขอให้คำพูดส่อเสียด คำวิพากษ์วิจารณ์ด้วยอคตินั้นอยู่ห่างไกลจากข้าพระองค์ ขอให้คำพูดของข้าพระองค์ เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความชื่นบาน อธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน
ขอให้กายวาจาและใจเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ